ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็จะมาสอนเพลงที่มีเพื่อนๆขอมาเยอะแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Sunkissed นะคะของ Urworld นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะก็มีคอร์ดทาบ1คอร์ดนะคะ แล้วก็เพลงนี้จะหนีบคาโป้ถ้าใครเล่นคีย์ปกติให้หนีบคาโป้ไปไว้ที่เฟรต3นะคะ ส่วนแพรจะหนีบคาโป้ไปไว้ที่เฟรต5ค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลย ก็สำหรับเพลงนี้นะคะเล่นไม่ยากเนาะวิธีการตีคอร์ดนะคะ วันนี้แพรจะมาสอนวิธีการตีคอร์ดออกมาเป็น2แบบด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถใช้แต่ละแบบวนได้ทั้งเพลงเลยนะคะ หรือว่าใครจะมาผสมกันก็ได้อันนี้แล้วแต่นะคะ วิธีการที่แพรสอนนะคะ จะมีสอนทั้งตีคอร์ดแล้วก็แบบดึงตบเลย งั้นมาสอนวิธีง่ายที่สุดก่อนละกันนะคะ คือวิธีการดึงตบนั่นเองเนาะ งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มแบบแรกกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการดึงตบมันจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแพรจะเล่นสอนเฉพาะท่อนฮุกอย่างเดียวละกันนะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ฟังก่อนละกันเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้ It's a lovely lovely butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ อ่ะ <laughs> วิธีการเล่นแบบนี้นะคะ มันจะประมาณนี้ก็คือ ดึง ตบ ดึง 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 วิธีการดึงนะคะว่าดึงสายไหนบ้างเนาะแพรจะดึงทั้งหมด4สายเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีสายสีเขียวที่ขึ้นให้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็สายสีชมพูนั่นเอง3สายล่างนะคะ ก็อันนี้ดึงทุกดึงเลยนะคะ ใช้4สายหมดเลยเนาะก็จะแค่เป็น ดึง4สายแล้วก็ตบ ตบ แล้วก็ดึง ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง แค่นี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงตบซึ่งมันไม่ยากเลยนะคะทุกคน งั้นลองไปเล่นแบบนี้พร้อมๆกันนะคะ จะไปช้าๆนะคะสำหรับแบบแรกเนาะ 1 2 3 You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้เรื่องเรื่องร้ายได้เจอ ได้ไหมสำหรับแบบแรกนะคะ ก็ถ้าใครอยากมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเพิ่มดึงเข้าไปได้นะ มันจะประมาณนี้แบบ มันจะมีวิธีการแบบนี้ก็คือ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ใต้ท้องเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ เห็นปะ มันจะเพิ่มดึงเข้าไปข้างหน้าตัวหนึ่งนะคะ ก็จะแบบใช้วิธีการดึงตบเหมือนเดิม แค่เราเพิ่มดึง อันนึงไปไว้ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นประมาณนี้ก็คือ use ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง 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 ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง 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 ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง อันนี้ก็จะได้เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ตีเป็นแบบที่2นั่นเองนะคะ ของในแบบดึงตบเนาะ เผื่อใครอยากเอาไปแบบเล่นได้หลายๆแบบ แบบนี้ก็เพราะเหมือนกันนะคะ มันก็จะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะ งั้นเดี๋ยวลองแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองไปคร่าวๆเผื่อใครอยากลองฝึกแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค มันจะประมาณนี้ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ใต้ท้องเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ใต้ท้องเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ อันนี้เราก็ได้แบบเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ เพิ่งคิดสดๆเมื่อกี้เลยนะ แบบโอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาสอนแบบตีคอร์ดแล้วเนาะ แบบตีคอร์ดอันนี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกัน ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้เนาะ ซึ่งก็สามารถเอามาผสมผสมกันได้เลยนะคะ สองแบบ แบบดึงตบแล้วก็แบบตีคอร์ดนะคะ สำหรับแบบตีคอร์ดนะคะ มันจะเล่นประมาณนี้ก็คือ You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ใต้ท้องเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ สำหรับวิธีการตีคอร์ดนะคะ ก็จริงๆแล้วดีดสายไหนบ้างเนาะ ก็ดีดได้ทุกสายเลยจริงๆ แต่ส่วนใหญ่แพรจะไม่ค่อยดีดสายบนสุดนะคะ ก็จะดีดสายเป็นล่างลงมาเลยอะไรแบบนี้เนาะ แล้ววิธีการดีดยังไงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นจริงๆ แพรไม่รู้ว่าใช้ผิดหรือเปล่า แต่แพรใช้เล็บนะคะ ซึ่งแบบเล็บก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ แต่ก็ใช้เล็บในการ ดีดแบบดีดลงไปเลยนะ มันจะประมาณนี้ก็คือ สำหรับวิธีการตีคอร์ดใช่ไหม pattern มันจะประมาณนี้ก็คือ ลงใช่ปะลงแล้วใช้แค่นิ้วชี้อย่างเดียวมันจะแบบลงขึ้นตบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นตบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นตบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลง อันนี้จะเป็นวิธีการตีคอร์ดแบบคร่าวๆนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้วนทั้งเพลงเหมือนกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวลองไปเล่นแบบตีคอร์ดพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจะไปช้าๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม You're so lovely, lovely butterfly ที่บินอยู่ลอยล้อมเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มีเธอทำให้เรื่องราวได้เจอ You're so lovely, lovely butterfly ที่บินอยู่ลอยล้อมเธอ ฉันช่างโชคดีที่โลกนี้มี ทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ อันนี้ก็เป็นวิธีการสอนประมาณคร่าวๆนะคะสำหรับวิธีการตีคอร์ดและดึงตบของเพลง Sunkissed นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากแพรสอนเพลงอะไรอีก อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะพยายามสอนให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังสอบ final อยู่นะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Kimi No Toriko になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。